ตอนนี้ปริมาณน้ำเขื่อนลำตะคองเหลือเพียง 9% ของความจุนะครับ ก็เลยทำให้สถานีรถไฟจันทึกเก่าได้โผล่ขึ้นมาให้ชมอีกครั้งนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่หายากนะครับ ที่จะได้รับชมโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ที่เคยจมอยู่ใต้น้ำและตอนนี้กลางเขื่อนลำตะคองนะครับ น้ำแล้งจัดนะครับ ก็สามารถขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวชมได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์เลียบทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็ได้ชมการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ได้ชมบรรยากาศข้างทางนะครับ สวัสดีครับช่องตาเต้งชาแนลนะครับ วันนี้ แอดก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมวัดจันทึกเก่านะครับ ที่อยู่ใต้น้ำเขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้น้ำลดวัดก็โผล่ขึ้นมาจะเดินทางไปยังไงครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ แอดก็เดินทางมาจากอำเภอสีคิ้วนะครับแอดก็จะมาเริ่มต้นที่สถานีรถไฟคลองไผ่นะครับ ส่วนท่านใดที่มาจากทางกรุงเทพนะครับ ก็สามารถเข้าทางปากช่องได้นะครับ ขับออกจากสถานีคลองไผ่มานะครับ ก็จะมาเจอแยกนี่นะครับ ให้ตรงไปนะครับ ทางจะไปท้ายเขื่อนลำตะคองครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวกันนะครับ ที่จะไปลานกลางเต็นท์ UFO นะครับ ที่จะไปโผล่วัดซับศรีจันทร์เลยทางเข้าท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็มาทางขวามือนิดนึงนะครับ เราไม่ต้องตรงไปข้ามทางรถไฟนะครับ เจอตัวหม้อรถไฟความเร็วสูงนี้นะครับ ก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ก็จะเลียบทางสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไปนะครับ จุดหมายแรกก็จะปักหมุดไปที่สถานีรถไฟคลองขนานจิตก่อนนะครับ วิ่งเส้นทางนี้นะครับ เราก็จะได้ชมวิวการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ การก่อสร้างในเขตอำเภอสีคิ้วนี้นะครับ ก็แล้วเสร็จไม่ต่ำกว่า 50% แล้วนะครับ แอดก็อยากให้เสร็จไวๆนะครับ จะได้นั่งไปเที่ยวประเทศจีนครับ วิ่งเส้นนี้นะครับ แนะนำรถมอเตอร์ไซค์ต้องอึดหน่อยนะครับ และก่อนถึงสถานีรถไฟคลองขนานจิตนะครับ เราก็จะได้ชมวิวแม่น้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับ ที่อยู่ฟากตรงข้ามกับเขายายเที่ยงนะครับ สวยงามมากๆครับช่วงนี้ และตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟคลองขนานจิตนะครับ และสถานีรถไฟคลองขนานจิตนี้นะครับ ก็เป็นสถานีที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อรองรับรถไฟรางคู่นะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีรถไฟคลองไผ่กับสถานีรถไฟจันทึกนะครับ เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้แอดก็จะปักหมุดไปที่สถานีรถไฟจันทึกนะครับ
มุมนี้ก็จัดว่าสวยงามครับ
และระหว่างทางช่วงนี้นะครับ ก็จะได้เจอวิวเขื่อนลำตะคองสวยงามมากๆนะครับ แอดก็จอดชมหลายที่เลยครับ
อีกมุมหนึ่งนะครับที่สวยงามเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็เลยสถานีรถไฟคลองขนานจิตมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายชม มีชาวประมงด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำลดมากๆครับ
เดินทางกันต่อครับ เป้าหมายแล้วก็คือวัดจันทึกเก่านะครับ ที่อยู่ใต้เขื่อนลำตะคองครับ ตอนนี้ก็ขับมาถึงบริเวณที่มีตอม่อรถไฟความเร็วสูงเยอะๆนะครับ ถ้าเลี้ยวขวามือก็จะไปสถานีรถไฟจันทึก แอดก็เลี้ยวมานะครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟจันทึกใหม่แล้วนะครับ ผมก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นว่าสถานีรถไฟจันทึกเก่าอยู่ทางไหน เขาก็บอกว่าเลยมาแล้ว และบอกให้ขับกลับมาตรงตอม่อเยอะๆนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นตอม่อที่ 727 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ
Okay.
และภารกิจตอนนี้ก็ตามหาตอม่อหมายเลข 727 ครับ แล้วก็มีทางเบี่ยงให้วิ่งเข้าเส้นขวามือนะครับ และแล้วก็มาเจอตอม่อหมายเลข 727 นะครับ แอดก็เลี้ยวซ้ายลงตรงไปเลยนะครับ เพื่อจะไปดูสถานีรถไฟเก่า เส้นทางแบบนี้นะครับ ถ้าช่วงที่มีฝนไม่แนะนำให้ขับลงมานะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้ประสบภัยก็ได้ครับ ตอนนี้แอดก็ได้จอดรถแล้วนะครับ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรถติด ตอนนี้ก็ได้เดินตามหาสถานีรถไฟจันทึกเก่านะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายวิวบริเวณนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามมากๆอีกจุดหนึ่งครับ ตอนเย็นนี่น่ามาปิกนิกและก็เล่นน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ แดดร้อนมากๆ
อันนี้ก็คือเปลือกหอยนะครับ โอ้โห เพียบเนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ สถานีรถไฟเก่า น่าจะเป็นสถานีจันทึกนะครับ ตอนนี้ก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าน้ำลด น้ำที่เขื่อนลำตะคองก็เหลือแค่ 51% เท่านั้นนะครับ
ขอแก้ไขเป็นเหลือแค่ 9% ของความจุเขื่อนครับ
นี่ครับก็เป็นซากหักพังของสถานีรถไฟเก่าจันทึกนะครับ
พูดผิดอีกแล้วนะครับ เป็นสถานีรถไฟจันทึกเก่า
ปีนี้แล้งมากๆเลยนะครับ น้ำในเขื่อนลำตะคองก็เหลือน้อยมากๆทำให้เราได้เห็นสถานีรถไฟเก่าเนี่ยมีมองด้วย ชมความสวยงามครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ก็เป็นเขาใหญ่เที่ยงมีกังหันลมด้วยนะครับ นี่เลยครับ ซากปรักหักพังที่อยู่ใต้น้ำใต้เขื่อนลำตะคองมานานนะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งไม่มีน้ำเมื่อไหร่ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ
สถานีรถไฟจันทึกเก่าเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สายแรกของประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2443 ซึ่งเป็นทางรถไฟสายแรกที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับนครราชสีมา
โอ้โห สวยงามมากๆครับ สถานีรถไฟเก่าจันทึกนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำมานาน วันนี้โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณสันรางนะครับ แต่รางก็น่าจะถูกถอดออกไปแล้ว นี่ก็เป็น ที่เทียบชานชาลาหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ ที่เทียบชานชาลาสถานีรถไฟจันทึก
และเมื่อมีการก่อสร้างเขื่อนลำตะคองนะครับในต้นศตวรรษ 2005 เส้นทางรถไฟสายเก่ารวมถึงสถานีจันทึกเก่า ก็ได้ถูกน้ำท่วมและจมอยู่ใต้เขื่อนลำตะคองมากว่า 50 ปี แต่อย่างไรก็ตามในปี 68 นี้ ปริมาณน้ำในเขื่อนลดลงมากนะครับ ซึ่งเหลือเพียง 9% ของความจุเขื่อนทั้งหมด ก็เลยทำให้โครงสร้างของสถานีรถไฟจันทึกเก่านะครับ ก็รวมถึงพื้นคอนกรีตชานชาลาและแนวทางรถไฟสายเก่า ได้โผล่พ้นน้ำให้ขึ้นมาเห็นอีกครั้ง และปัจจุบันนะครับเส้นทางรถไฟสายใหม่ก็ได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ โดยเส้นทางสายใหม่ก็จะลัดเลาะไปตามแนวเขาและอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ สถานีจันทึกใหม่จึงตั้งอยู่ที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าและปลอดภัยจากน้ำท่วมครับ และการปรากฏขึ้นของสถานีรถไฟจันทึกเก่านี้นะครับ ในช่วงที่น้ำลดไม่เพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ แต่ยังเป็นโอกาสสำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์และวิศวกรรมโบราณในการเยี่ยมชมและศึกษาโครงสร้างของทางรถไฟสายแรกของประเทศไทย ถ้าน้ำไม่ลดก็ไม่มีทางเห็นนะครับ
ตอนนี้ก็ยังตามหาวัดเก่าจันทึกยังไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามหากันต่อครับ ถามชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าน่าจะเลยมาแล้ว ไปตามหากันต่อ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ก่อนจะไปตามหาวัดเก่าจันทึกต่อนะครับ วัดเก่าจันทึกน่าจะใช่นะครับ ก็ต้องเติมพลังก่อนนะครับ
ท่านที่มาที่นี่อย่าลืมห่อน้ำและอาหารมานะครับ ที่นี่ไม่มีขายด้วยครับ เติมพลังแล้วลุยกันต่อครับ จากการบอกเล่านะครับว่าจะมีวัดจันทึกเก่านะครับ ตามในรูปภาพแบบนี้นะครับ จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ผมก็ขับตามหาแล้วก็ได้ถามคนแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขับเลาะๆริมฝั่งไปนะครับ ว่าจะเจอไหมครับ ถ้าไม่เจอวัดเก่าดังในรูปนี้นะครับ ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาชมวิวนะครับ และบริเวณจุดนี้นะครับก็ได้มีคนหาปลาอยู่นะครับ ผมก็ได้เข้าไปถามเขาเขาก็บอกว่าไอ้วัดเก่าจันทึกนี่นะครับ เขาก็ไม่เคยเห็นตามรูปนะครับ เขาก็หาปลาแถวนี้มาตั้งนาน แสดงว่าบริเวณนี้ไม่มีแล้วนะครับ หรืออาจจะอยู่บริเวณอื่น หรืออาจจะเป็นรูปเก่าตั้งนานแล้ว หรือบางคนเขาก็บอกว่าเป็นบ้านกำนันเก่า ผมก็เลยงงไปหมดครับ สรุปแล้วกลับไปชมสันเขื่อนลำตะคองดีกว่าครับ ไปกันช่วงนี้มีรถไฟสวนทางมาครับ ผมถ่ายให้ชมครับสวยงามมากๆ ภูเขาที่เห็นข้างหน้านั่นนะครับ ก็เป็นเขาพริกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางแยกที่จะขึ้นไปชมสันเขื่อนลำตะคองนะครับ ทางชันมากๆเลยนะครับ แต่ในรูปไม่ชันแต่ของจริงชันมาก เป็นทางขึ้นตรงท้ายเขื่อนนะครับ และก็ขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนสันเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับ จุดนี้เขาไม่ให้เอารถลงไปนะครับ มีเหล็กกั้นล็อกกุญแจ ก็จอดรถไว้แล้วก็เดินไปชมสันเขื่อนลำตะคองกันครับ ตอนนี้ระดับน้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับ เหลือน้อยมากๆเลยนะครับ มองเห็นประตูเปิดปิดน้ำสีส้มๆนั้นไหมครับ น้ำไม่ถึงระดับเลยนะครับ ห่างจากระดับเยอะมากๆ ฝั่งทางโน้นก็เป็นเขายายเที่ยงนะครับ และก็ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นเขาพริกครับ เขื่อนลำตะคองเป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
Okay.
ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 62 กิโลเมตร โดยสามารถเข้าถึงได้ง่ายจากทางหลวงหมายเลข 2 นะครับ หรือถนนมิตรภาพ มีความสูงของเขื่อน 40.3 เมตร ความยาวของสันเขื่อน 527 เมตร มีความกว้างของสันเขื่อนนะครับ 10 เมตร และความจุของอ่างเก็บน้ำครับ 310 ล้านลูกบาศก์เมตร และมีพื้นที่อ่างประมาณ 277,000 ไร่ และตรงนี้ก็เป็นบริเวณท้ายเขื่อนนะครับ เป็นด้านล่างนะครับ ก็มีการปล่อยน้ำลงมาให้กับชลประทานต่างๆนะครับ
โอ้น้ำพอมันตกจริงเลยเนี่ยจะแพ้ได้เยอะเลย
และบริเวณจุดนี้เป็นบริเวณจุดห้ามเล่นน้ำนะครับ เพราะมีผู้เสียชีวิตมาแล้วครับ น้ำไหลแรงน่ากลัวมากๆครับ แต่ถ้าจะเล่นน้ำนะครับ ก็มีบริเวณนี้นะครับ น้ำไม่ลึกครับ ก็มีคนมาเล่นน้ำหลายคนเลยนะครับ แล้วก็มีการมานั่งทานอาหารปิกนิกกันนะครับ เหมาะแก่การมาคลายร้อนหน้าร้อนนี้กันมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดหาสถานที่แบบนี้อยู่นะครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลแนะนำเลยครับ หลังเขื่อนลำตะคอง บริเวณนี้ก็มีร้านค้าร้านขายอาหารด้วยนะครับ ขายส้มตำด้วย แรดก็ขับรถมาหาที่นั่งปิกนิกแถวท้ายๆของริมน้ำเลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีครับ
Wow.
และท้ายคลิปนี้แอดก็ขอนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากตามรอยก็มาได้นะครับ คนเดียวก็เที่ยวได้เด้อกดติดตามให้ด้วยนะครับ